ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับเอกสารการเงินหรือคดีความนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายคนห่วงหน้าพะวงหลังมีเรื่องกังวลใจนะคะ แต่โชคลาภค่อนข้างเด่นมากๆนะคะ ช่วงนี้โชคลาภเด่นมากๆ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางจะได้โชคได้ลาภช่วงนี้คุณกำลังมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะกำลังเลือกอะไรบางอย่างนะคะ หลายๆคนนะคะ มองหาช่องทางในการหางานใหม่ ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหลายๆ คนคิดเรื่องลูกคิดเรื่องบริวาร เป็นห่วงเรื่องลูก คุณจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะไพ่เศรษฐีขึ้นมานะคะ มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ นะคะ ระวังปัญหาเอกสารการเงินหรือคดีความนะคะ จะตามมาให้คุณปวดหัวนะคะ ช่วงนี้งานดีงานเยอะนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ 193 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ